สบายดี พบกับรัศมีกินยัวคือเก่าทุกคน มา มา มาทุกคน จวดจวดทุกคน ตำบักหุ่งยัวๆ ผักกับเฮาก็มีหลายอย่างอยู่ อย่างละนิดละหน่อยทุกคน มื้อนี้รัศมีสิให้เบิ่ง อย่าว่าสันว่าสีเด้อทุกคน <laughs> ขอโทษขออภัยผู้บ่กินเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้รัศมีก็ได้ปลาแดกตอนมาใส่ทุกคน ปลาแดกตอนยัวๆ ทุกคน <laughs> มา มาทุกคน ยัวๆ กับรัศมีทุกคน นัวๆ ทุกคน ตำบีบมะนาวหวดกะแซ่บทุกคน มา มาทุกคน จวด ข้าวก็ฮ้อนๆ นึ่งออกอ้ายสุกใหม่ๆ ทุกคน ออกอ้ายทวนๆ อยู่ โอ้ เข้ากันคือจั่งนี้ทุกคน ฮ้อน ข้าวฮ้อนๆ กินกับตำบักหุ่งทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน <laughs> มา มาทุกคน จวด เข้าท่าทุกคน แซ่บ บีบมะนาวกับมะนาวสดๆ ทุกคน สองโตก่อน แล้วก็ไม่ตำใส่สองโต ปึ๊บ ปลาแดกตอนยัวๆ นัวๆ ทุกคน บางคน ผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยนะทุกคน นัวดีจ้าทุกคน หมากกระเจี๊ยบ หมากอีเหล็กบ้านเฮานะทุกคน หมากอัน ได้ซื้อ เห็นบ่ทุกคน ใส่แกงหน่อเนาะ แซ่บเข้ากันคัก คือเลย ລືມກ່ອນ ກະຖິນ ໂຮຍກະຖິນໃສ່ທຸກຄົນ. ແຮງຄັກທຸກຄົນ ແຊບຂະໜາດ. ຈິກປາແດກ ເຂົ້າໜຽວກໍຮ້ອນໆທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ເຂົ້າກໍຮ້ອນທຸກຄົນ. ນົວດີຂະໜາດທຸກຄົນ. ແລ້ວຈະມີແຕ່ເອົາມາຕຳລອງເບິ່ງ ແລ້ວຈະມີກໍເລີຍເອົາມາລວກລອງເບິ່ງ ແຊບຢູ່ເດີທຸກຄົນ. ຫົວ ເຂົາເຈົ້າຮ້ອງຫົວໂຄລາບີນະທຸກຄົນ. ແຊບທຸກຄົນ ກອບໆ ລວກ ປາແດກຕອນຍົວໆ ມາ ມາທຸກຄົນ. ຕອນໃຫຍ່ໆ ຍົວໆ.